คลิปนี้พา มาดู โตเกียวพลาซ่า ขายของมือหนึ่งมือสองฮะ ข้างในก็จะมีหลากหลายฮะมาหาซื้อได้เลยฮะ มีทุกอย่างที่เราต้องการเกือบจะทุกอย่างฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูข้างในว่ามีอะไรมั่ง คน โซนหม้อนะฮะเนี่ย โอ้โหพวกหม้อพวก โซนนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของเก่า โซนนี้รองเท้า นี่เก้าอี้สนามฮะ โซนนี้ก็จะเป็นตู้เตียงฮะ เก้าอี้ โต๊ะกินข้าว สนใจก็แวะมาดูได้ฮะเนี่ย โซนนี้จะเป็นกุญแจเก่านะฮะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรน่าสนใจมั้ง เครื่องอะไรเนี่ยเครื่องปั่นไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะของยามาฮ่า เยอะเกินเลือกไม่ถูกครับ ของมือสอง มือหนึ่งมีหมด โซนนี้กระเป๋า โซนนี้รองเท้าครับ ที่น่าจะเป็นเสื้อผ้าข้างหน้านะ เครื่องดนตรีก็มีนะ รองเท้าเด็กๆนะเนี่ยน่ารักมากนะ จักรยานก็มี เนี่ยจักรยานเดี๋ยวดูราคาก่อนว่าแพงนะ ข้างหน้าก็จะมี ร้านขายของกินนะ เนี่ยมีที่ให้นั่งกินอยู่เนี้ยสั่งมาแล้วก็กินได้เลยฮะ ร้าน เดินจนเมื่อยนะครับพาเพื่อนๆดูอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกซอกทุกมุมอะแต่ก็ มีเยอะฮะ ทั้งของใหม่ของเก่าราคาก็ถูกไม่แพงฮะ เพื่อนๆอยู่ละแวกนี้ก็มาดูได้เลยอยู่พิกัดก็อยู่แพร่กษาฮะปากน้ำแพร่กษาฮะเข้ามา จากถนนสุขุมวิทไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะ ประมาณ สามสี่ โลก็ถึงแล้วฮะ เนี่ยเมื่อเราซื้อของเสร็จเราก็มาชำระเงินตรงนี้ฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับสวัสดีครับ